ราะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีกลไก แล้วทุกคนทำไมเราต้องสวดมนต์ทุกคนเคยสงสัยไหมไม่สวดได้ไหมบางคนทำไมต้องละหมาดเคยได้ยินคำว่าละหมาดไหมสำหรับคนที่นับถืออีกศาสนาหนึ่งทำไมต้อง ไปไหว้องค์เทพที่มีภาษาเทพภาษา พระโพธิสัตว์แม่กวนอิมภาษาของอะไรเทพอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยสงสัยไหมเพราะทุกอักขระจำไว้นะคะทุกคนเพราะทุกอักขระมีมนต์นะคะจำไว้นะทุกอักขระที่เราเอ่ยมาทุกอักขระที่เราท่อง ทุกคนจิตของเราอะค่ะมีหลายระดับ การสวดมนต์ก็มีหลายระดับเหมือนกันจิตที่ต้องการทำวัดเช้าทำวัดเย็นได้บุญแล้ว ได้บุญแล้วนะระดับหนึ่งนะคะว่าเฮ้ยมีความตั้งใจจะทำ3วัน9วัน10วัน1เดือน1ปี5ปีจิตได้แล้วจิตได้แล้วนะจิตได้ในเรื่องของการสะสมเรื่องความตั้งใจ แต่พอไปสวดจริงๆ เราพยายามสวดเร็วเพราะเราจำได้แล้ว จิตไม่ได้ไปเกาะกับ คำบริกรรมหรืออักขระ ส่วนนั้นไม่ได้บุญ นะคะไม่ได้พูดเองนะคะถ้าเกิดว่านะพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยเพราะว่าฟังพระมาแล้วมาบอกต่อเพื่อให้จิตเราอะได้เกลาไปอีกหนึ่งขั้นนะคะเราไม่ได้เก่งนะทุกคนไม่ครูไม่ได้เก่งกว่าใครป้าปูนี่เก่งแบบเยอะมากแต่ครูอะแค่ฟังแล้วทำได้ฟังแล้วรู้ฟังแล้ววิเคราะห์ฟังแล้วบอกต่อแบบนี้ค่ะ เวลาเราสวดเร็วเราต้องไปดูความตั้งใจของเราว่าเราจับคำบริกรรมได้หรือเปล่าถ้าเราจับคำบริกรรมหรืออักขระไม่ได้นะคะอย่างนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถ้าเราสวดช้าเราจับอักขระได้หมดเลยว่านะโมตัสสะเห็นไหมคะแต่ถ้าเรานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกคนคะจบเหมือนกันค่ะแต่เราไม่ได้เพราะจิตเราไปจับไม่ทันจิตเราไปจับอักขระไม่ทันตรงนี้ต้องยอมรับว่าไม่ได้อะไรนะคะอันนี้ต้องยอมรับก่อนนะ พอจิตเรายอมรับได้เราจะปรับปรุง เพราะฉะนั้นทุกคน บางทีเราเสียเวลาเปล่านะคะอันนี้พูดตามพระนะบางทีเราเสียเวลาเปล่าสวดมนต์ได้บุญเพราะจับอักขระตัวอักษรที่มีมนต์ขลังได้เพราะฉะนั้นพอมันครบสูตร1เจตนา2ต้องการให้คนอนุโมทนาสาธุด้วย3รู้สึกว่าเป็นบุญแก่ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งประกอบมันต้องรวมตัวก็คือการสวดของเราต้องมีสติเร็วได้ไหมเร็วได้แต่ต้องเร็วในระดับที่จิตไปจับได้จิตจับทันนะคะโอเคนะ สาธุฉะนั้นทำไมพระท่านบอกว่า เธอไม่ต้องสวดมนต์เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงหรือนั่งสมาธิ3ชั่วโมง5ชั่วโมงหรอก ถ้าเธอสามารถทำใน10นาทีของเธอเป็นทองคำได้ เธอปรารถนาสิ่งใดล่ะ เพราะอักขระมีมนต์ ทุกคนครูก็กระจ่างไม่ใช่ครูพูดเพื่อให้คนขี้เกียจนะคะหลายคนจะเอาข้ออ้างเหล่านี้มาขี้เกียจไม่ได้นะคะ แค่คุณทำความเข้าใจกับสิ่งที่ครูพูด สมมุติว่าเรามีความตั้งใจสูงมาก เราตั้งใจมากเลยว่า1เดือนนี้ทั้งเดือนเราจะสวดมนต์นั่งสมาธิ ทุกคนแล้วเราตั้งใจมากแต่เราอ่ะรู้สึกว่าเรายังไม่แกร่งพอที่จะ อะไรอย่างเงี้ย เราเลือกมา1 1 1 1มนต์คาถา ทุกคนลองดูนะอันนี้ฟังมาจากครูบาอาจารย์อีกแล้วยกความดีให้ครูบาอาจารย์นะคะให้อะไรบ้าง1เจตนา2ความตั้งใจตั้งมั่น3คือ อักขระ ของตัวอักษรของมนต์บทนั้นๆที่คุณสวดแล้วมนต์นั้นจะเข้ามาหาคุณนะคะแล้วมนต์นั้นมีพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณนะคะในหนึ่งมนต์นั้นน่ะแล้วถ้าเราตั้งใจเราได้เต็มเลย แต่ทีนี้บางคนฉันอยากเอามาอวดไงว่าฉันสวดมนต์3ชั่วโมงแล้วฉันก็อยากอวดนะว่าฉันนั่งสมาธิได้เกิน1ชั่วโมงไปถามค่ะว่าในขณะที่คุณสวดมนต์3ชั่วโมง คุณจับอักขระจริงๆให้จิตคุณไปอยู่กับสิ่งที่คุณสวดได้กี่นาที หรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากทำให้มันเสร็จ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 หรือใจคุณเปี่ยมสุขในขณะที่คุณสวดมนต์ทำไมคุณสุขทุกบทเลย คุณรู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมแป๊บเดียวสวดจบ3ชั่วโมงไปสังเกตที่อาการของใจนะคะเขาเรียกฤทธิ์ของใจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่เกี่ยวเลยว่าใครสวดมนต์3ชั่วโมงจะได้มากกว่าคนที่สวดแค่บทเดียวถ้าคุณตั้งใจสวดบทเดียวแล้วจิตคุณเป็นบุญเป็นกุศลโอ้ยทุกคน คุณสามารถขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะทุกคน